ยินดีต้อนรับผู้รับฟังธรรมทุกท่านสู่หัวข้อการตื่นรู้ วันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อที่ลึกซึ้งทางพุทธศาสนาอีกข้อหนึ่ง นั่นคือ9สัญญาณบ่งชี้ว่าคุณจะได้นิพพานในยุคนี้หรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรรู้สำหรับชาวพุทธที่กำลังเดินทางบนเส้นทางธรรม หลายท่านอาจเคยสงสัยว่าตนเองมีโอกาสบรรลุธรรมขั้นสูงในชาตินี้หรือไม่ หรือบางท่านอาจหลงผิดคิดว่าตนเองได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ซึ่งตามหลักพุทธศาสนา ในยุคปัจจุบันไม่มีพระอรหันตสาวกบนโลก มีเพียงพระอนาคามี หรือพระอรหันตโพธิสัตว์เท่านั้น ข้อมูลอ้างอิงในประเด็นนี้ ยุคนี้มีแต่พระอนาคามีไม่มีอรหันต์ จากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม 7 หน้า 319 และพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎเล่ม 9 หน้า 499 9 ลักษณะของผู้ที่มีโอกาสได้นิพพานในยุคพุทธกาล 1. เป็นผู้ที่มีบุญน้อย ผู้ที่มีโอกาสได้นิพพานในยุคนี้คือผู้ที่มีบุญน้อย ไม่ใช่ผู้ที่สะสมบารมีมามาก ผู้ที่สะสมบารมีมามาก เช่นได้ไปจุติที่สุขาวดีนั้น จะต้องเวียนว่ายตายเกิดโปรดสัตว์ต่อไปก่อน 2. ผู้มีกรรมน้อย ผู้ที่ได้รับชำระกรรมมามากแล้ว เช่นเกิดมายากจน ทำงานหนัก อยู่อย่างสมถะ ไม่มีหนี้สิน ต่างจากผู้ที่มีกรรมมาก เช่นเคยเป็นพระราชา เคยทำสงคราม พวกนี้มักไม่ทันศาสนาในยุคนี้ 3. เป็นผู้น้อย ผู้ที่พร้อมเป็นสาวกอย่างแท้จริง ละความเป็นเจ้าได้อย่างเด็ดขาด โกนหัวหรือหมดจากความเป็นเจ้า เบื่อหน่ายในการเกิดเป็นผู้นำซึ่งมีแต่กรรมเวรหนัก ต้องการความหลุดพ้นจากทุกข์มากกว่า 4. ผู้ที่ไร้ชื่อเสียง ผู้ที่สังคมและยุคสมัยไม่ค่อยเห็นคุณค่า ไม่เห็นว่ามีประโยชน์ในทางโลก นี่เป็นกระบวนการธรรมชาติที่จะบีบให้เข้าสู่ทางธรรม เมื่อเข้าทางธรรมแล้วก็จะไม่มีชื่อเสียง แต่ได้มรรคผลจริง 5. ผู้ไร้พรรคพวก ผู้ที่ไม่ค่อยมีพรรคพวกหรือบริวาร หาคนที่เหมือนกับตนเองไม่ได้ คนอื่นมีบริวารมาก แต่ตนเองหาพวกพ้องเข้าไม่ได้ เพราะพวกพ้องตนเองหายไปนิพพานหมดแล้ว 6. ผู้รับกรรมมาก เป็นผู้ที่เป็นฝ่ายรับวิบากกรรมมาก แต่ก่อกรรมใหม่น้อย สถานการณ์และเหตุปัจจัยต่างๆ นำพาชีวิตโดยมากไม่ค่อยมีโอกาสทำอะไรตามใจชอบ เช่นจนจนไม่มีเงินทำอะไร 7. ผู้ก่อกรรมใหม่น้อย ผู้ที่ไม่สามารถทำอะไรตามใจตนเองได้ มักมีสิ่งกีดขวาง มีอุปสรรค หรือขาดแคลนปัจจัยต่างๆ ซึ่งเป็นลักษณะของผู้ที่จะได้นิพพานเร็ว ต่างจากผู้ที่มีอิสระเต็มที่จะก่อกรรมใหม่ได้มากกว่า 8. ผู้ที่มีห่วงภาระน้อย ผู้ที่ไม่ค่อยห่วงใคร ไม่ค่อยสนใจใคร คิดแต่เอาตัวเองรอดเท่านั้น ไม่มีไฟจะทำอะไรมาก เบื่อ อยากพัก อยากหยุด อยากเลิก อยากอยู่อย่างสบายเฉยๆ 9. ผู้ไม่ชอบช่วยใคร ผู้ที่ไม่ต้องการสานต่อบุญหรือกุศล ไม่บำเพ็ญบารมีอีกแล้ว ละวางบุญและบาปหมด หมดแรงจะช่วยใคร คิดแต่จะเอาตัวรอดเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้มีบุญพอจะเสวยสุขแบบปัจเจกชน หากท่านไม่เข้าข่ายจะได้นิพพานในยุคนี้ ควรทำอย่างไร 1. ยอมรับความจริงว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นิพพานในพุทธกาลนี้ เราไม่ได้ไม่เป็นไร 2. ยอมรับความจริงว่านิพพานมีวาระ มียุคสมัย ไม่ใช่ยุคของเราไม่เป็นไร รอได้ 3. ใจเย็นนิพพานยุคต่อไปก็ได้ เช่นยุคพระศรีอริยเมตไตร ไม่ต้องบังคับตนเอง 4. วางแผนไปเกิดต่ออย่างสุคติภูมิ ซึ่งถ้าปฏิบัติธรรมยิ่งยวดจะได้ถึงสุขาวดีสวรรค์ 5. ผ่อนปรนการปฏิบัติ ไม่ต้องเคร่ง เพราะไม่ได้รีบเร่งที่จะเอานิพพานในชาตินั้นๆ 6. หาทางสายกลางของตนแม้ไม่เคร่งครัด คือผิดศีลบ้างถ้าจำเป็นก็ไม่เป็นไร 7. ปรับตัวอยู่กับยุคสมัยปัจจุบัน แม้ผิดศีลก็ยอมรับสถานการณ์ที่บีบคั้นตนเองได้ 8. ปฏิบัติจิตให้บริสุทธิ์ไม่ต้อง 100% เอาแค่พอประมาณ เหมาะสมกับตัว 9. บำเพ็ญบารมีให้มากเข้าไว้ คือเน้นบำเพ็ญบารมีมากกว่าทำจิตให้บริสุทธิ์ การเข้าใจว่าตนเองอยู่ในสถานะใดบนเส้นทางธรรม มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่มีโอกาสได้นิพพานในยุคนี้หรือไม่ สิ่งสำคัญคือการรู้จักตนเอง เข้าใจสถานะตนเอง และปฏิบัติตามเส้นทางที่เหมาะสมกับตนเอง อย่าหลงตนเองว่าได้บรรลุธรรมขั้นสูง เพราะการประกาศเช่นนั้นอาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด และอาจเป็นการสร้างกรรมให้กับตนเองโดยไม่รู้ตัว อายุพระพุทธศาสนา เมื่อบัญญัติครุธรรมไว้ก่อนที่สตรีจะบวชเป็นระยะเวลา 1,000 ปี ก็ยังมีพระอรหันต์ผู้บรรลุปฏิสัมภิทาอยู่ ผ่านไปอีก 1,000 ปี ก็ยังมีพระอรหันต์สุขวิปัสสกะอยู่ ผ่านไปอีก 1,000 ปี ก็ยังมีอนาคามีอยู่ ผ่านไปอีก 1,000 ปี ก็ยังมีพระสกิทาคามีอยู่ ผ่านไปอีก 1,000 ปี ก็ยังมีพระโสดาบันอยู่ สรุปว่าปฏิเวธสัจธรรมจะดำรงอยู่ได้ 5,000 ปี แม้ปริยัติธรรมก็ยังดำรงอยู่ได้ 5,000 ปี เพราะปริยัติกับปฏิเวธต่างเกื้อกูลกัน หมายเหตุ พันปีที่ 1 คือ 80 ปีก่อน พ.ศ. 1 ถึง พ.ศ. 1000 พันปีที่ 2 คือ พ.ศ. 1001 ถึง พ.ศ. 2000 พันปีที่ 3 คือ พ.ศ. 2001 ถึง พ.ศ. 3000 ซึ่งตรงกับสมัยปัจจุบัน พันปีที่ 4 คือ พ.ศ. 3001 ถึง พ.ศ. 4000 พันปีที่ 5 คือ พ.ศ. 4001 ถึง พ.ศ. 5000 กรณีมีพระภิกษุสงฆ์อ้างตนว่าได้บรรลุอรหันต์ตามหลักเถรวาทดั้งเดิม คืออรหันต์ที่ละสังขารแล้วนิพพานเลยตามความเข้าใจของพุทธศาสนิกชน เท่ากับเป็นการขัดแย้งต่อไตรปิฎกในส่วนนี้ กรณีพระภิกษุสงฆ์ถูกต้อง เท่ากับพระไตรปิฎกผิดพลาด หรือทำลายพระธรรมในส่วนนี้ กรณีพระภิกษุสงฆ์นั้นผิด ย่อมถึงกับปาราชิกด้วยเหตุผลข้อนี้ อวดตรุติมนุษยธรรม หรือเพื่อลาภสักการะ อันบัญญัติอยู่ในปาราชิกจำต้องสึกเสีย ขออนุโมทนาบุญกับผู้รับฟังธรรมทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ตามวาระภูมิธรรมของแต่ละท่านเอง หากชอบและเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไป และกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ